สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูหลินสอนศิลปะ ศิลปะง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นเคยค่ะ ในคลิปนี้ครูหลินมีกิจกรรมศิลปะง่ายๆจะมาชวนเด็กๆทุกคนได้ลองฝึกทำกันค่ะ นั่นก็คือการฝึกวาดรูปพุดดิ้งผลไม้รวมจากสีชอล์กนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น เรามารู้จักจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมและในงานทัศนศิลป์กันก่อนเลย ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินั้น ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆ อาจถูกจัดวางอย่างลงตัวทั้งรูปร่างรูปทรง เส้นและสีสัน จังหวะในสิ่งแวดล้อมอาจปรากฏเป็นระยะที่สม่ำเสมอ หรือระยะที่ไม่สม่ำเสมอก็ได้ เช่น ก้อนเมฆมีรูปร่างและรูปทรงต่างกัน เป็นจังหวะที่ดูแล้วรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวทำให้ดูมีลีลาสวยงาม ส่วนต้นไม้ในภาพเป็นจังหวะที่มีการซ้ำอย่างลดหลั่นกัน ปลาการ์ตูนหรือปลานีโม่มีจังหวะของสีสันที่โดดเด่นบนร่างกาย ส่วนดอกไม้ทะเลมีรูปร่างเหมือนกันแต่มีขนาดต่างกัน ทำให้เกิดจังหวะที่เรามองเห็นได้ จังหวะและตำแหน่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีทั้งจังหวะของความถี่ห่างตลอดจนจังหวะของสีสันที่ลงตัวพอดี ดูแล้วไม่ขัดตา ถึงแม้จะสีต่างกันแต่การวางในตำแหน่งที่ถูกต้องก็จะทำให้กลมกลืนกันไปด้วย เช่น ตึกเสาที่มีสีสันสวยงาม เก้าอี้ที่มีความทันสมัย ขนมเค้ก และว่าวหลากสี ในงานทัศนศิลป์ จังหวะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ ตำแหน่งของเส้น รูปร่าง รูปทรง และสีสันจะต้องปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ลงตัว เป็นจังหวะที่มีความพอดี ซึ่งจังหวะที่กล่าวถึงนี้ อาจจะเป็นระยะที่มีความสม่ำเสมอ หรือเป็นระยะที่กำหนดไว้ตามอารมณ์ และความรู้สึกของผู้สร้างสรรค์ผลงานเป็นต้น ซึ่งเราจะใช้การจัดจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์นี้ มาจัดองค์ประกอบของภาพวาดในคลิปนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย กิจกรรมในวันนี้เราจะมาฝึกวาดภาพพุดดิ้งผลไม้รวมจากสีชอล์กกันค่ะ ขั้นตอนแรกใช้ดินสอร่างภาพถ้วยพุดดิ้งตามตัวอย่างในคลิปเลยค่ะ จากนั้นเราจะวาดผลไม้รวม ซึ่งในคลิปนี้เราจะวาดเชอร์รี่ ส้ม และกีวีค่ะ เมื่อเราร่างภาพผลไม้เสร็จแล้วเราจะทำชั้นของพุดดิ้งของเราประมาณ2ชั้นนะคะ ตัวอย่างในคลิปนี้ครูหลินจะใช้เป็นสีชอล์กค่ะ เริ่มจากใช้สีม่วงระบายบริเวณที่เป็นเงาของลูกเชอรี่เลย จากนั้นใช้สีแดงระบายทับสีม่วงอีกรอบหนึ่งจะได้สีม่วงแดงหรือสีแดงเข้มนั่นเองค่ะ และใช้สีชมพูระบายบริเวณที่แสงตกกระทบ จากนั้นเก็บรายละเอียดด้วยสีขาวเล็กน้อยค่ะ ต่อมาเราจะระบายกีวีในโทนสีเขียวนะคะ เริ่มจากใช้สีเขียวเข้มเลย ตามด้วยสีเขียวเหลืองนะคะ ระบายทับซ้อนลงไปค่ะ และสีเขียวมิ้นท์ระบายบริเวณที่แสงกระทบมากที่สุดนั่นเองค่ะ เติมสีชมพูนิดหนึ่ง ตรงไส้กลางของผลกีวีนะคะ สีชมพู สีแดง และสีครีม จากนั้นเราจะระบายส้มด้วยโทนสีส้ม เริ่มจากสีส้มเข้ม สีส้มเหลือง และสีเหลืองตามลำดับค่ะ ต่อมาเราจะระบายชั้นของพุดดิ้งค่ะ ซึ่งจะมี2สีก็คือโทนสีส้มและสีขาวนั่นเองค่ะ เด็กๆทำตามตัวอย่างในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในชั้นพุดดิ้งที่เป็นสีขาวเราจะใช้สีเทาและสีครีม เพื่อให้ชั้นพุดดิ้งของเราดูมีสีสันมากขึ้นค่ะ ใช้สีที่เข้มระบายบริเวณที่เป็นเงานะคะ จากนั้นใช้สีครีมระบายทับซ้อนอีกรอบหนึ่งค่ะ และเก็บรายละเอียดชั้นพุดดิ้งด้วยสีขาว เมื่อเราระบายถ้วยพุดดิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาระบาย background แต่ว่ายังจะคงคุมโทนสีเป็นโทนสีส้มอยู่เช่นเดิมค่ะ เริ่มจากใช้สีเทาระบายบริเวณส่วนที่เป็นเงานะคะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลอ่อน สีครีม และสีขาวไล่สีตามลำดับเลยค่ะ เติมสีเหลืองในชั้นบรรยากาศเล็กน้อยเพื่อให้ภาพดูมีสีสันสดใสยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะเก็บเส้นของรูปภาพให้มีความคมชัดยิ่งขึ้นนะคะ โดยใช้ดินสอ EE หรือถ้าไม่มีสามารถใช้ดินสอ 2B หรือสีดำแทนได้ค่ะ ในการเขียนเส้นเก็บรายละเอียดเราควรที่จะใช้น้ำหนักมือที่ต่างกันก็คือ ให้มีน้ำหนักเข้มเบาต่างกันเพื่อไม่ให้ภาพเราดูแข็งทื่อจนเกินไปค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพพุดดิ้งผลไม้รวมจากเทคนิคสีชอล์กง่ายๆกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ